ก็ใน วันนี้ได้มา โปรดโยม อีกท่านหนึ่ง ก็ อยู่กันบนตึกตึกร้างที่ โครงการ ที่ มันถูกฟ้องถูกยึดไปแล้วนะ อันนี้ก็โยมก็มาอาศัยตึกร้าง ทราบไป อ้าว นี่โยมอยู่นี่เหรอ
ครับ
อยู่กัน กี่คน
สองคนครับ
สองคนแม่ลูก
ครับ
อยู่มานานยังบ้านหลังนี้
อยู่มาหกปีครับ
หกปี
ทุกคนใส่แมสนะคะ
อยู่กับแม่ใช่ไหม
ครับ
อ่าโยมโยมมานี่นิดนึงเดี๋ยวถามเลยหน่อย ตีลองถ่ายดูในบ้านที่เขาอยู่ นี่คือสภาพขออนุญาตนะเอาเข้าไปดู นะครับ ขออนุญาตเข้าไปดู อันนี้คือที่ที่นอนแล้วแล้วลุงนอนตรงไหน
ในมุ้งเลยครับ
นี่ในมุ้งแล้วแม่
แม่ก็ในมุ้ง
อ๋อแม่กับลูกนอนในมุ้งด้วยกันอันนี้มุ้งขาดแล้วนี่ยุงไม่เข้าแล้วเนี่ย ไม่หาเย็บ
เย็บแล้วก็หลุดครับ
อืม อ่ะ
อันนี้ข้าวของอะไร
ของ ของเก่า นี่คือห้องน้ำอยู่ในนี้
ครับ
อ๋อ ค่าไฟเดือนเท่าไหร่ใช้ลูก
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามป้าเพราะว่าใช้ร่วมกับป้า
อ๋อ อ๋อใช้ร่วมกับเขาอ๋อ เดี๋ยวไปนั่งข้างนอกก็ได้เนาะ
ค่ะนั่งนั่ง
เดี๋ยวไปถามอะไรนิดหนึ่งนะ ให้พูดตามความเป็นจริงเดี๋ยวหลวงพ่อถามอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเรานั่งนี้ก็ได้นะ เอาวันนี้ เอาเอาเอาตั้งตั้งสามตัว
ทุกคนหันหลังเข้าไหมคะ
อ่า
หันหลังเข้า
เอาเอาเอารองเท้านี่ออกลูก
นี่นะคะ
นี่ตั้งตรงกลางทุกคน นี่นี่แสงอยู่นี่ไง
นี่มันตรงถูกแล้ว
เออ เอาลูกชายไปนี่มาลูก ไอโยมมานี่มาคนหนึ่งเออ นี่เป็นโยมแม่ใช่ไหมเอามานี่ เอาลูกชายมานี่ก็ได้ลูกอ่ะ เออนั่งนั่ง อยู่กันสองแม่ลูก
ใช่จ้ะ
แล้ว สามี
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแต่มีลูก อ๋อตกมาจากฟ้าลงใส่ท้อง <laughs> แม่นี่พิเศษเลย สามีไม่มีแต่มีลูก
ครับ
นี่ลูกแท้ๆไหม
แท้ครับ
แท้ๆอ้าวแล้วเกิดได้ไงเนี่ยไม่มี มีแต่ว่า เลิกกันแล้วอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ใช่จ้ะ
แล้ว แขนเป็นไรเนี่ย
ตั้งแต่กำเนิด
เป็นแต่เกิดเลยเหรอโอ้โหตอนนี้กี่ปีแล้วอายุ
ใช่จ้ะ สามสิบหก
สามสิบหก แล้ว มีอาชีพอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่มีเหรอ แล้วเอาเงินทองที่ไหนมาใช้
อืมมันไม่มี
ไม่มี แล้วข้าวไหนมากิน
คนข้างล่างเขาหาให้
คนข้างล่าง
ป้า
อ๋อป้าข้างล่างก็หาให้ อ๋อเวลาว่างเห็นว่าให้ลงไปช่วยขายของงั้นเหรอ
จ้ะ
อ๋อ ช่วยขายของ ของเขาก็ขายได้วันแค่ก็ไม่กี่บาทนี่แหละข้างล่าง อ๋อนี่อยู่บนชั้นสอง แล้วตอนนี้มีเงินติดตัวอยู่เท่าไหร่
ไม่มี
ไม่มี แล้วแล้วได้เงินคนพิการยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ ทีนี้ ลูกชายยังเรียนอยู่ไหม
เรียนอยู่ครับ
เรียนอยู่ม.ไหนลูก
มสองตอนนี้เรียนเรียนจบมสองแล้วขึ้นมสามแล้วครับ
แล้วทีนี้เอาเงินที่ไหนไปเรียนนะลูก
ก็เงินที่ป้าข้างล่างนั่นแหละครับเขาให้เป็นค่าโรงเรียนครับ
อ๋อ ป้าที่อยู่ร้านค้าเมื่อกี้นั่นนะเขาช่วยยังไงล่ะลูก
ใช่ครับ ครับ ก็ให้ผมแบบลงไปช่วยขายของแล้วก็แต่ละวันก็จะได้ค่าโรงเรียนไปโรงเรียนครับ
อ๋อให้ให้ไปช่วย ขายของ
ใช่ครับ
แล้วป้าก็ให้วันเท่าไหร่หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่วันครับ
เคยได้ สูงสุดเท่าไหร่วันก็ให้
แปดสิบบาทครับ
อ๋อแล้วแล้วต่ำสุดเท่าไหร่
เขาก็จะให้วันละแปดสิบอย่างเงี้ยแหละครับทุกวันเลยครับ
อ๋อแปดสิบทุกวัน ถ้าเราไปนั่งช่วยขายทุกวันแปดสิบ กับกับแม่เหรอสองคนเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อสองคนใช่ไหม ก็ใส่เงินตรงนี้ใช้อยู่
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ ก็ไม่มี
ก็ไม่มีเลยครับ
แล้วคิดยังไงบ้างชีวิตถ้าคิดว่าถ้าเราเรียน จบ
เรียนจบผมว่าก็จะพยายามหางานทำครับเพราะว่าตอนนี้ก็พยายามหางานทำอยู่ครับตอนปิดเทอม
อืม พอตอนนี้ปิดเทอมเหรอลูก
ใช่ครับ
กะจะเรียนถึงชั้นไหนลูก
ก็อยากแบบเรียนจบปตรีเลยก็ได้ครับถ้ามีโอกาส
อืม ปอตรีแต่ว่า โดยสถานะมันยากตรงที่ว่า
ค่าใช้จ่ายครับ
ค่าใช้จ่ายและค่าเรียน ถ้าเกิดและถ้าเกิดเราวันที่เราไปเรียน และทีนี้เอาเงินมาจากไหนนี่เมื่อเรามาช่วยขายของเขาเขาจะให้ไหมล่ะไม่ได้ให้
ก็ให้ครับแต่จะให้แบบว่าน้อยๆอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ทำหรือว่าอะไรเนี่ยครับ
อ๋อ ถ้าเราได้ขายเขาก็ให้แปดสิบ ถ้าเราไม่ได้ถ้าเราไปเรียนก็ไม่ได้สุดแล้วแต่ที่เขาจะ ช่วยให้เราอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ก่อนไปเรียนก็ช่วยเขาเปิดร้านก็ได้ครับได้แปดสิบช่วยเขาเปิดร้านตื่นเช้าๆอะไรเงี้ยครับก่อนไปโรงเรียน
ร้านก็ไม่เห็นมีอะไรก็
แค่เอาของออกเฉยๆครับ
แต่ว่าโยมเขาใจบุญเนาะ เพราะตัวเขาเองก็เมื่อกี้ที่เราขึ้นมาเขาก็จนอยู่แล้วเนี่ย ตัวเขาเองก็ ก็ไม่ได้มีอะไรขายของได้วันละร้อยสองร้อยเหมือนกันนี่ กำไร เป็นญาติกันไหมหรือว่าไม่ไม่ได้เป็น
เป็น แม่แม่คนนี้เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแฟนของเขาครับ เป็นน้องของแฟนเขาครับ
อ๋อ อ๋อเป็นลูกลูกพี่ลูกน้องของสามี
ลูกพี่ลูกน้อง
แหมจับได้แล้วว่าว่ามีสามี แหมที่แรกนึกว่าตกลงมาใส่ท้องแล้ว ตื่นขึ้นมา คลอดเลย
ก็เป็นพี่น้องของสามีข้างล่าง
อืม แต่ว่าเขาสงสารมากกว่า เพราะตัวเขาเองดูมันก็จะไป ก็แค่พอคุ้มตัวเองข้างล่างที่เห็นเมื่อกี้ก่อนจะขึ้นมา อืม โอเคอย่างนี้เดี๋ยว เอาไงดีถ้า เดี๋ยวทำก่อนแล้วโยมอยากได้อะไรบ้างตอนนี้
ถามลูกชายดีกว่า
ถามลูกชาย ตอนนี้หนูเรียนได้ได้เกรดอะไรลูก
ได้เกรดประมาณสามสามจุดหนึ่งสามจุดสองครับ
สามจุดหนึ่งสามจุดสอง แต่โดย ส่วนตัวนะของ ตัวหลวงพ่อเอง มันเหมือนว่าถ้าเรามีคนช่วยเรามันก็ดีอยู่ แต่ถ้าให้ถาวรถ้าเรา สามารถ หางาน ทำด้วยตัวเองได้นะ มันจะเริ่มภูมิใจตั้งแต่เด็กแล้วก็โตขึ้นเราจะรู้จักคำว่าการหาเงิน อาจจะตรงนี้จะช่วยให้เรา ได้มีความเจริญกว่า ที่เรียนอย่างเดียวโดยที่เรา ไม่รู้จักค่าของเงิน ในสิ่งที่เราสูญเสียไปมันก็มีค่าตรงที่ว่า ถ้าเรายืนด้วยตัวเองตั้งแต่เด็ก แค่เราอายุสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเราก็สามารถ คิดที่จะทำอะไรอีกเยอะเลยเพราะพอมันเริ่มแล้วมันก็จะเริ่มไปเรื่อย แต่ถ้าคิดว่ามีคนช่วยแล้วเรียนอย่างเดียวแล้วไม่หาเงินเนี่ย มันก็ได้แค่เรียนแต่ว่าจบมา มันก็ต้องเริ่มต้นทำงานอยู่ดี งั้น ไม่ว่า หนูจะเรียนจบมสามมห้ามหก หรือปริญญาตรีเนี่ย โดยเฉพาะหลวงหลวงพ่อไม่ได้ไม่ได้คิดว่า ตรงนี้คือปริญญาชีวิตที่แท้จริง มันเป็นเพียงปริญญาที่เราเรียนเพื่อให้มี มีวุฒิ การศึกษาเพื่อไปสมัครงาน แต่พอเราไปทำงานแล้วถ้าเราไม่มีความสามารถ ไม่มีสติปัญญา ไม่ขยันนิสัยไม่ดีก้าวร้าวควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มันก็ ล้มเหลวอยู่ดี ฉะนั้น ไอ้ที่คิดว่าเรียนสูงอะดี แต่ถ้ามันไปไม่ถึง ปริญญาตรีสมมุตินะ ตรงนั้นไม่ ไม่ได้ว่าเราจะไม่มีอนาคตที่ดี ว่าอนาคตดีไม่ดีอยู่ที่ตัวเรา คนที่ไม่จบปริญญาตรีรวยได้ไหม
รวยได้ครับ
คนจบปริญญาตรีจนได้ไหม
จนได้ครับ
เออ ฉะนั้นมันก็อยู่ที่ว่าเรา เข้าใจวิธีที่เราจะ ทำงานหาเงินแบบไหน แล้วก็สู้ยังไง ฉะนั้น ไม่ต้องไปคาดหวังว่า ฉันจะต้องจบปริญญาตรี แต่ถ้าเรียนได้ ก็ดี แต่ที่ดีกว่านั้นคือ หางาน อย่าดูถูกเงินน้อยก่อน และเงินที่เราได้มาเรารู้สึกว่ามันเป็นน้ำพักน้ำแรงเราไม่กล้าเอาเงินนั้นไปซื้อยาเสพติด เราไม่กล้าเอาเงินนั้นไปเล่นการพนัน เราไม่กล้าเอาเงินนี้ไปกินเหล้าไปเที่ยวอย่างที่ไม่มีประโยชน์ เรากลับรู้สึกว่า เฮ้ยเราเหนื่อยมา ไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้ เราเริ่มเก็บเป็นแล้วก็สิ่งที่สำคัญเนี่ย แม่เราดูดูเหมือนก็ไม่ได้สมประกอบเหมือนคนอื่น โดยสติปัญญาโดยความรู้ ถูกไหม
ถูกครับ
แล้วโลกใบนี้ทั้งใบแม่มีใครรู้ไหม ก็มีตัวเรามี ถูกไหม
ถูกครับ
แล้วชีวิตแม่ต่อไป แม่จะอยู่กับใคร พึ่งใคร
พึ่งลูกครับ
และใครจะเลี้ยงแม่
ลูกครับ
เป็นคำตอบที่ชัดเจนฉะนั้น บุหรี่สูบไหมตอนนี้
ไม่สูบครับ
เหล้ากินไหม
ไม่กินครับ
เสพยาอะไรไหม
ไม่ครับ
เออดีแล้วและอย่าไปตามเพื่อนนะ เพื่อนไม่ใช่อนาคต อนาคตคือ สิ่งที่เราทำในสิ่งที่ ดีงามและถูกต้องและก็ความขยันเนี่ย นั่นคืออนาคต นั้นหลวงพ่อจะช่วย เวลาถ้าได้เงินมาใครเป็นคนดูแลเงิน
ป้าครับ
ป้าที่อยู่ข้างล่างนี่แหละ
ใช่ครับ แม่เขาก็ดูแลเงินไม่ค่อยได้ครับเขาใช้แบบว่าแบบไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าหนูมีเงิน หนูหนูคิดยังไงสมมติว่าเรามีเงินหมื่นตอนนี้
ผม
ตัวลูกเองมีเงิน
ถ้ามีเงินผมก็จะแบบว่าเก็บไว้ในยามจำเป็นมีอะไรแบบว่าแบบค่อยใช้ก็ได้ครับไม่ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือย
ให้เดี๋ยวไปฝากไว้ดีกว่า นะ เดี๋ยวจะให้ฝากไว้ เออเดี๋ยวจะให้ไปฝากไว้ เดี๋ยว หลวงพ่อจะเอาเงินไว้ให้ สักสามหมื่น นะ ไว้สักสามหมื่น เยอะไหมสามหมื่น
เยอะครับ
สำหรับคนไม่มีเนี่ยเงินร้อยหนึ่งก็เยอะ เงินพันหนึ่งก็เยอะ เงินหมื่นหนึ่งก็ยิ่งเยอะ แต่ว่าเราจะใช้ยังไงให้มันมีประโยชน์ งั้นเราเก็บไว้ เป็นการศึกษาเป็นทุนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นทุนเราก็ไม่ต้องไปลูกจ้างก็เราซื้อของเอาไปขายตรงไหนก็ได้ลองไปหาแผงลอยเล็กๆซื้อมาขายไป ซื้อของที่ไม่เน่า วันนี้ขายไม่ได้ไม่เน่าพรุ่งนี้ขายต่อไม่เสีย เนี่ยวิธี คิด การแลกเปลี่ยนเงินทำไงว่าให้เงินต่อเงินเหมือนเหมือนเอานกไปต่อไหม เอาพอนกไปต่อร้องจิ๊ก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  เดี๋ยวนกได้ยินเสียงมันก็มา นี่เขาเรียกเอาเงินไปต่อเงินเอานกไปต่อนก ฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยลูกไปคิดดู ว่า เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้เงินสามหมื่น ถ้าเราคิดว่าไปฝากก็บัญชี เดี๋ยวหนูก็ไปฝากบัญชี นะหรือหลวงพ่อเปิดบัญชี แล้วก็
มันบัญชีมีบัญชีแบบว่าเป็นบัญชีออมสินอะไรเงี้ยแต่บัญชีในโทรศัพท์ยังไม่มีครับ ยังไม่ได้ไปเปิด
อ๋อไม่เป็นไร ถ้าเป็นบัญชีออมสินเดี๋ยวเราโอนเข้าไปออมสินได้เลย นะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเอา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 เงินสดมาก่อนสามหมื่นเออเอามา แล้วเดี๋ยวคิดอีกทีนะ เอาให้เอาให้แม่นะนี่ให้แม่ถือไว้ เออไม่งั้นลูกไปดูแลนะ
ครับ
ทั้งหมดสามหมื่นนะ เดี๋ยวเอาข้าวมา เอาข้าวมาสิบลูกเออ
ข้าวสิบลูก ข้างบน
เดี๋ยวแยกกันเดี๋ยวข้าวสิบลูก นะแล้วเอากับข้าวมาชุดหนึ่ง
แม่หุงข้าว
แล้วเอาวิทยุธรรมะ เดี๋ยววิทยุธรรมะไปฟังเอาเอามา เนี่ยไปเปิดฟังให้แม่ฟังแล้วก็ลูกฟังเองบ้าง คู่มือเปิดอยู่นี้วิธีเปิดก็แค่นี้เอง ถ้าเลขหนึ่งก็คือสวดมนต์เช้า เนี่ยถ้าเลขสองก็สวดมนต์เย็นเนี่ยเทคหนึ่ง สวดมนต์เช้า เทคสองสวดมนต์เย็น นอกนี้เลขสาม จนถึงสามแปดเจ็ด คือเทศสามร้อยแปดสิบเจ็ดนะถ้าหลักสิบกดหนึ่งศูนย์จนถึงเก้าเก้าหลักร้อยกดหนึ่งศูนย์ศูนย์ถึง ถึงเก้าเก้าเก้าแต่นี่ของเรามีแค่สาม แปด เจ็ดหมดแค่นี้นะบันทึกไว้เนี่ย แฟลชไดรฟ์ อ่าสมมติว่าเรากดเลข เอากดเลข เลขเจ็ด นิเทศกันที่เจ็ด
ก็ได้ <coughs> เวลา
หนักเบาก็เร่งเอา
ของการฟังธรรมกัน
วิธีใช้ก็เสียบปลั๊กธรรมดา
เออ
ครับ
แล้วก็ชาร์จแล้วเสียบปั๊บก็จะมี
นับวันก็ค่อย
ถ่านแห้งชาร์จไปในตัว
ๆค่อยๆเห็นอนิจจัง
พอเปิดไปคืนหนึ่งพอเต็มเสร็จ
เกิดขึ้น เกิดขึ้น
เราไม่ต้องเสียบไฟก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
อนิจจังอยู่ในกายเรานี่แหละ
ไม่ต้องเสียบไฟก็ดังแล้ว
ทุกขังก็อยู่ในกายนี่แหละ
เคยบวชเณรยัง
เคยครับ
เหรอ เป็นไงชอบพระไหม
ก็ชอบแบบบวชเณรหน้าร้อนตอนเรียนอยู่เงี้ยครับ
ชอบ อ๋อ อ่ะมอบให้ลูกนะ ให้แม่ฟังด้วยนี่นี่นี่หมดนะ อันนี้ข้าวสาร อ้าว ญาติโยม ใน เคสเนี้ยสองแม่ลูกที่อยู่โดยลำพัง อาศัยโยมป้าที่มีร้านเล็กๆที่ขายของได้วันแค่สองสามร้อยเองที่มาดูเมื่อกี้เนี่ย เขายังมีน้ำใจที่จะมาช่วย โยม ทั้งสองท่านก็คือ โยมแม่แล้วก็เด็ก ก็ถือว่า ยังมี ยังมีบุญที่มี ผู้ใหญ่เขาดูแล แต่ต้องอาศัยว่าเด็กด้วยผู้ใหญ่ด้วยว่า ต้องช่วยเหลือเขาบ้าง เป็นค่าตอบแทนเขา ฉะนั้น คำว่าน้ำใจเนี่ย มันต้องมีซึ่งกันและกัน มิตรภาพจึงจะยั่งยืนถ้าเราเป็นผู้ขอเขาอยู่ฝ่ายเดียวอีกไม่นานเขาก็เบื่อเรา แต่ในเมื่อเขาให้เรา เราให้เขา ตรงนี้ก็คือการเกื้อกูลกัน ฉะนั้นธรรมะวันนี้ก็คือ ทุกคนมีชะตา ของแต่ละคน แต่ถ้าคนไม่ยอมแพ้ชะตา เราก็ไปเปลี่ยนมัน ไม่ว่าเราจะเกิด อยู่ในที่ไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราไม่มากก็น้อยให้เจริญยิ่งขึ้นได้ นะตามสติกำลังปัญญาบารมี อ่ะ ก็สมควรนะ เดี๋ยว เอาของให้นะมีขนมปัง อ่ะ แล้ว เออ มีเจลแอลกอฮอล์ นี่ข้าวหอมอย่างดีเลยเนี่ยนะ ข้าวหอมมะลิ นี่เป็นตึกตึกร้างนะโยมนะเป็นตึกร้างไม่ได้เช่า ถ้าเขาไล่ที่เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน <laughs> แต่เมื่อเขายังไม่ไล่ก็อยู่กันไปก่อน นะ เออ มีเขียงให้ด้วยนะเขียง
ทำข้าวเองไหม
ฮะ
แม่ทำข้าวเองไหม
แม่ไม่ได้ทำครับแต่ตอนอยู่กันสองคนนานแล้วแม่ทำตอนนี้แม่ไม่ได้ทำครับ
ก็ โอ้กับข้าวเยอะ อ้าว ก็สมควรเวลานะญาติโยมนะ
ก็จะมีมุ้งด้วย
อ้าว
เปลี่ยนมุ้ง
เออเปลี่ยนมุ้งเอามุ้งแปดฟุตนะ เอาแปดฟุตมานี่มุ้งใหญ่ เมื่อกี้มุ้งขาดแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่ลูกนะ มีมุ้งมีหมอนมาให้ด้วย มีมุ้งหมอน รองเท้าผ้าผ้าห่มสองผืนนะ เอามุ้งไป เออโอ้นี้โยมก็ขาดนิดเดียวเอง ไม่ได้หรอกไม่ได้
ไม่มีไม่มีนิ้วเท้าค่ะ
ฮะ
แม่เขาไม่มีนิ้วเท้า
ไม่มีนิ้วเท้าเหรอ
ค่ะ ในตัวถอด
ไหนถอดรองเท้าดูสิทำไมเล็กนิดเดียวอ๋อ นี่เป็นแต่แต่กำเนิดเลยนะ อืมแต่เกิดเลย
ก็ได้ใส่เท้าเด็ก
เอาให้เด็กเด็กดูดิเอาลูกลูกลูกชายใส่ดูลูก
แต่ไม่ได้เพราะว่า
ไม่ไม่ได้เอาลูกชายเอาลูกชายดู ลูกชายเบอร์อะไรลูก โอ้ยโอ้ยของนี่ต้องเบอร์ใหญ่เอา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 มาเสื้อผ้ามามานี่เลย เอาใส่รวม เดี๋ยวไม่ไรเดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนตามรองเท้า ระวังเดินดีๆนะลงแล้วคลุ่มเลยนะเอาวางเลย วางบนมุ้งเลยลูกเออ อ้าว นี่เสื้อผ้าหลายชุดเลยนะ อ้าวก็สมควร เวลานะ ก็ขอเจริญพรแต่เพียงเท่านี้อยากจะ